หนึ่งนาทีที่ระนอง เมื่อคุณมาถึงบางนอน คุณจะเห็นวัดที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา เมื่อขึ้นไปยังวัดจะพบว่ามีบันไดพญานาคเกศสีทอง และข้างๆยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยชาวพม่า ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อจากนั้นเมื่อคุณขึ้นบันไดไปจนสุดทาง จะพบกับที่ประดิษฐานพระนอนองค์ใหญ่ หลังจากชมบรรยากาศโดยรอบแล้ว อย่าลืมแวะสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปิดท้ายด้วยการกราบสักการะขอพรหลวงพ่อด่วน อดีตเจ้าอาวาสวัดบางนอน ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบางนอน จากอดีตตราบจนถึงปัจจุบันนี้